สวัสดีครับ นี่คือ cookie ของผม ผมเรียกมันว่าจอห์น
เชี่ยจอน มึงทำอะไรอยู่ มึงรีบมานี่เลย มาช่วยกัน
เรามักจะใช้เวลาว่างด้วยกันเสมอ เช่นกินข้าว
ไม่ไปช่วยกูทำงานบ้านเลยนะมึงเนี่ย นิ่งเลย นิ่งเลย ขี้เกียจเนี่ย มาช่วยกัน
หรือว่าดูหนังด้วยกัน
ก็ได้ค่ะว่าเนยมีสีที่ขาวขึ้นเปลี่ยนไป และเพิ่มไข่ไก่ลงไป ไข่ไก่ที่ใช้จะเป็นไข่ไก่แบบแช่เย็นสำหรับ
ออกไปขับรถเล่นด้วยกัน หรือว่าไปเดินห้างซื้อของด้วยกัน ไปลองอาหารใหม่ๆ ไปเที่ยวทะเล
ไงจอน อากาศดีนะ อยากเล่นน้ำป่ะ
พอดีว่าวันนี้น้ำลง เลยพาจอห์นไปเล่นน้ำ
ไปนะ อยากเล่นน้ำเหรอ เอ้ย จะดีเหรอวะ เอาจริงเหรอ โอเค โอเค พร้อมนะจอน